สวัสดีครับ วันนี้นะครับ บี ที Premium Auto Xenon นะครับ ผมช่างโบ๊ทนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาสายสามนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาส่งงานนะครับ กับตัว Ford นะครับ T หก นะครับ อันนี้ลูกค้านะครับทำการอัปเกรดชุดโปรเจคเตอร์ตัวท็อปนะครับ แล้วก็บลาดห้าสิบห้าวัตต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันครับตาลงครับ อ่า อันนี้ลูกค้าเลือกต่อวงแหวนนะครับ เป็น daylight ในตัวเลยนะครับ สตาร์ทรถนะครับ จะมีวงแหวนขึ้นแบบนี้นะครับ เปิดไฟหรี่ครับ อ่าอันนี้เสริมฟังก์ชันนะครับ ด้วย Devil Eye ตาแดงน้ำเงินนะครับ ตาแดงฉ่ำนะครับ เดี๋ยวกล้อง pan มาพร้อมกับวงแหวนไฟเลี้ยวนะครับ เปิดไฟเลี้ยวหน่อยครับ อ่า ตรงแหวนตรงนี้นะครับ จะเป็น step สอง step นะครับ ก็คือมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ปิดไฟเลี้ยวครับ เปิดไฟต่ำครับ อ่า อันนี้วิธีดูง่ายๆนะครับ โปรเจคเตอร์ที่เป็นรุ่นตัวท็อปสุดนะครับ จะมีสกรีนโลโก้ด้านในในตาลูกแก้วนะครับ ก็คือเป็น Biwalk เก้าจุดหนึ่ง Pro นะครับ มาพร้อมกับ ballast ห้าสิบห้า วัตต์ Fast สิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงว่าโหดขนาดไหนนะครับ อ่านี้แสงช่วงเวลากลางวันนะครับ แสงมัน off คมๆเลยครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เส้น blue effect ชัดเจนนะครับ โอเค สูงครับ โอ้ไฟสูงสว่างทั้งซอยนะครับ เดี๋ยวลองดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ จะสังเกตว่าแสงนะครับ นอกตัวรถในรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ ยังคงมีห้องตั้งไฟแบบมาตรฐานนะครับ อ่า นี่ให้ดูแสงนะครับ ช่วงเวลากลางวันนะครับ Biwalk เก้าจุดหนึ่ง นะครับ blue effect ชัดเจนนะครับ ลิขสิทธิ์แท้นะครับ บี ที Premium Auto Xenon นะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อัปเกรดนะครับ สามารถสอบถามมาทางเพจ Facebook นะครับ บี ที Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ขอบคุณครับ